จะให้ทุกคนค่ะเฟอร์นิเจอร์คนละห้าชิ้น
โอ้โหอยู่ไหนอะ
หนูรู้ว่าของอีโกอยู่ไหน
สวัสดีค่ะพวกเราพิกซี่ค่ะ
และตอนนี้นะคะพวกเราพิกซี่อยู่กับ koncept นะคะ ที่โชว์รูมของ koncept นะคะ เอส วี Design ราชพฤกษ์นั่นเองกับรายการ
แต่งให้เธอ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะ koncept เนี่ยชวนพวกเราพิกซี่เนี่ยมาแต่งห้องนะคะ แล้วก็มาเล่นเกมด้วย เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาดูห้องที่พวกเราเนี่ยตกแต่งไว้ได้นะคะ ที่โชว์รูมนี้เลย แล้วก็แอบบอกว่าท้ายคลิปนะคะ มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยค่ะ
แล้วทุกคนเคยได้ยินแบบว่าเกี่ยวกับ koncept อะไรมาหรือเปล่า
เคย
เห็นแบบผ่านตามแบบห้างห้างสรรพสิ่นค้าที่เป็นโซนเฟอร์นิเจอร์
โซนใช
อืมหนูก็เคยเห็นผ่านเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตด้วยเหมือนกัน
อืม อ่า
แบบว่าในโลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาดังแล้วเขาก็เข้าถึงแบบ คนได้ง่ายใช่
กลุ่มวัยรุ่น เพราะว่า koncept นะคะ เป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ที่รู้ใจวัยรุ่นสมัยนี้มากๆเลย
ถ้าพูดถึงดีไซน์เนี่ยคือแบบโดนใจวัยรุ่น โดนใจพวกเราที่กำลังหาเฟอร์นิเจอร์แต่ง
ใช่ ใช่แล้วเขามีหลายดีไซน์ด้วย
อ่า
ใช่ไม่ว่าจะเป็น
นะ
modern นะคะมินิมอลหรือว่าวินเทจเขามีหมดเลยค่ะทุกคน
อืม
อืมแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคาเขาเนี่ยถูกโดนใจวัยรุ่นมากๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไง ไปกันเล
ไปกันเลย
ย
อุ้ยหนูอยากอันอันนี้ด้วยอะทีวี
จริงไม่แกดูอันนี้มันเป็นเซตกันเนี่ย
คือจากที่มีคอนโดอยู่แล้วอยากซื้อคอนโดใหม่เพื่อที่จะ
<laughs>
แต่งห้องอะ
แต่งใหม่ อันนี้คือมุมมุมในฝันของเด็กแบบ
จริงอ่านหนังสือเนาะ
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่มุมในฝันพี่
เออจริง
คือหนูแค่อยากมีแต่ว่า
ไม่ได้ใช้
ไม่
เออ อยากนั่งเอาไว้นั่งเล่นคอมอ่ะ
มันน่ารักมากเลยอะรู้สึกว่าถ้าไปอยู่ในห้องมันจะทำให้ห้องเราดูมีอะไรอะ
จริง แล้วเขาดูดีไซน์ให้มันเป็นลายเดียวกันอะมันดูดูไม่รกตา
อันนี้คือถ่ายพวกหนูอยู่หรือเปล่าคะ ทุกคนคะ
ต้องไปละ
หนูชอบอันนี้
หนูชอบอันนี้
เอาจริงนะหนูชอบห้องนี้
จริง
ชิชาคอลเลคชันเติมแต่งความน่ารักและเพิ่มความโดดเด่นไม่เหมือนใคร
ความน่ารัก น่ารักอะอันเนี้ยน่ารักจริง
เขาดูเป็นแบบมินิมอลมาก ๆ เลยชิชา
เขามีทุกอย่างเลยนะ มีครบเลย ทุกอย่างจริงๆที่รวมถึงหมอน รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น
อุ้ย
แจกันหรือว่ากรอบรูปมีทุกอย่าง
อุ้ยห้องนู้นน่ารักอะ
อันนี้น่ารักอะ
อันไหน
ฝั่งนู้นน่ารักอะ
โหโต๊ะใน
ต้องอะ
ไหน
ฝันน่ะ
เออ
ไหนลองสิอุ้ยมันกำลังพอดีมากๆครอบครัว
หนูจะเล่าอะไรให้ฟังทุกคน หนูเพิ่งกลับบ้านที่จันทร์ไปใช่ไหม แล้วพี่สาวพี่อ่ะเพิ่งซื้อแบบนี้ไปเลย แต่ว่าเหมือนซื้อของออนไลน์
อ่ะ
แล้ว
แล้วไม่ตรงปกเหรอ
ไม่ตรงปกแล้วราคาค่อนข้างสูง เพื่อนพี่นั่งสามคนตรงเนี้ยเก้าอี้หัก แต่ว่าที่นี่ koncept นะคะ ลองมาซื้อดู นั่งกี่คนก็ไม่หักค่ะ
จริง โอ้ยอันนี้คือห้องอีกห้องนึง
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไหนลอง
มันนอนได้หรือเปล่า
อุ้ย
ได้ไหมอ่ะ
มันดึงดึงอ่ะ
หรือว่าเขาไม่ได้ไว้ใช้นั่ง
อุ้ย เหรอ มันไม่ใช่นั่งเหรอคะ แต่มัน มันนิ่มมากเลยอ่ะ
อ๋อ
ดูสิ
พี่เขาบอกว่าพิกซี่พูดนานเกินไปแล้วนะ พี่คะ
เราไปเล่นเกมกันค่ะพี่ อุ้ย
อันนี้คือห้องของเราเหรอ แล้วไหนเฟอร์นิเจอร์ล่ะ
เออ นั่นดิ แต่หนูว่ามันน่าจะอยู่ในแถวเนี้ยแหละ แค่เราต้องหา เพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่นเกม Treasure Hunt กัน
เกม Treasure Hunt นี้เป็นยังไงล่ะคะพี่
เกม Treasure Hunt นะคะก็คือจะให้ทุกคนนะคะหาเฟอร์นิเจอร์นะคะ คนละ ห้า ชิ้นนะคะ โดยมีเวลาทั้งหมด สิบ นาทีค่ะ เอาของเพื่อนไปซ่อนได้ด้วย
โอเค
อืมใครหาก่อนก็คือคนนั้นจะได้เลือกห้องที่อยากแต่งไปเลยค่ะ
โอ้
โอ
โอเคค่ะ
ค่ะ จะมีพี่ที่ทีมช่างของ koncept นะคะ คอยช่วยเรายกของด้วย
โอเคค่ะ
อืมพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
จริง
คือไม่ได้หาของตัวเองนะมัวแต่ของเพื่อนไปซ่อน
โดนแน่
ทุกคนหนูจะโดนแกล้ง
อิงโกะเอาอันนั้นไปซ่อนเร็ว เดี๋ยวพี่จับตัวมาเบลไว้
ได้ได้ได้แล้วร่วมมือกันใช่ปะ
แล้วถ้าเกิดว่าเอามาไว้ที่นี่แล้วอีกคนเอาไปซ่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ พี่ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ
ได้ แต่แยกกันเองนะ
โธ่
สาม สอง หนึ่งไป
หนูเห็นแล้วหนึ่งชิ้น
ในเมื่อเราไม่รู้ว่าของเราอยู่ตรงไหนวันนี้เราจะมาเอาของคนอื่นไปซ่อนกันนะคะ
มีคนจะเปลี่ยน มีคนจะไปแย่งของหนู
อันนี้ของเขานี่ของเขาแอบแอบ ใช่
พี่จ๋า พี่พี่จ๋า พี่ยก อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ แล้วก็หนูเห็นอีกอันนึง พี่เมื่อกี้น้องอุ๋งอุ๋งอยู่ไหนอ่ะ หนูว่าหนูโดนแกล้งชัวร์ แต่หนูจะไม่แกล้งคนอื่นหรอกนะ หนูจะหาของให้เจอ อย่างแรกเลยนะ อุ๋งอุ๋งอยู่ไหนจ๊ะ อุ๋งอุ๋งอยู่ไหนอะ
คือตอนนี้ไม่ได้หาของตัวเองเลยอะหนูรู้ว่าของอีโกะอยู่ไหน
ทำไมหนูหาของไม่เจอเลยอ่ะ
พี่มา
อะไร
เอาอุ๋งไปไหน
ไม่ได้เอาไปฉันหาของตัวเองอยู่
แกเอาอุ๋งอุ๋งไปเก็บไว้ ตรงไหน
ไม่รู้ แกอย่าไปตรงนั้นฉันซ่อนของอิงไว้
แกเห็นอุ๋งอุ๋งฉันปะ
ไม่เห็นตามอิงโกะดิ
อิงโกะเอาอุ๋งอุ๋งพี่ไปไหนอะ
ฮะ หนูไม่รู้ หนูยังหาของตัวเองไม่เจอเลย
แต่ว่าพี่มาซ่อนของหนูนะ
นิสัยไม่ดีตรงนั้นแน่นอนเลย
ไม่เอา
โอ้ยหนูยังไม่ได้ของตัวเองเลยเฮ้ยเหนื่อยอะเราหากระจกดีกว่ากระจกกระจก
เจอแล้ว
หนึ่งชิ้นแล้วค่ะ แล้วก็มีโต๊ะแล้วก็ อ้าวนี่ไง พี่คะ อันนี้ค่ะ
อันนี้ของพี่มาเบล เอาไปซ่อนก่อนดีกว่า หนี
อุ้ยอิงโกหยิบของหนูไปนี่เมื่อกี้ ใช่ไหมอ่ะพี่เอฟ ใช่ไหมคะ เห็นไหมล่ะ เหลืออีกนิดหน่อยแต่ว่าสู้ครับไปหาอุ๋งอุ๋งกันเถอะค่ะ
อันนี้ใช่อันนี้ไหมอะคะ มันใช่ไหมคะ แล้วก็อันโน้นมีสองอัน หนูเริ่มรู้สึกผิดละ
หนูหาของหนูไม่เจออะ พี่ช่วยหนูหาด้วยดิ เหลือเกือบครบแล้วค่ะพี่ เหลือเกือบครบหมดทุกอย่างเลยหนูหาแล้วไม่ค่อยจะเจอแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เจออันนี้แล้วค่ะ อันที่สอง
ว้าย อันนี้ค่ะ หนูว่าใช่นะ หนูว่ามันเป๊ะอยู่นะ เป๊ะเลยค่ะพี่จ๋า อันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากครับ ตอนนี้หนูหาอุ๋งอุ๋งไม่เจอค่ะทุกคน น่าจะมี คุณตำรวจครับผมเจอโจร ผมเจอโจรแล้ว
ไหน
ต่อหน้าต่อตาผมเลยครับเมื่อกี้ ผมเจอโจร
ทำไมทุกคนต้องมองหนูในแง่ร้ายด้วยเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาของหนูไปซ่อนหรือเปล่า
ไม่ได้เอาไปนะ
อุ๋งอุ๋งอยู่ไหน อุ๋งอุ๋งอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เลย
ตอนแรกพี่มาบอกว่าหนูเอาไปไปหา
หนูไม่ได้เอาไป
อะไรพี่ไม่ได้
อันนี้ใส่ร้าย อันนี้ใส่ร้าย ดูหน้าไว้ค่ะ อันนี้ใส่ร้าย พี่ไปกอดูเทปไปเลย หนูยังไม่ได้ทำอะไรกับอุ๋งอุ๋งเลย โอ๊ย เจอแล้ว มีคนย้ายจริงๆด้วย นิสัยไม่ดี
หนูช่วยพี่หาอุ๋งอุ๋งหน่อย
โอ๊ย โอ๊ย พี่ พี่ พี่หนู หนูหยิบไปสองอันเลยได้ไหมอะ มีคน โอ๊ย
อุ๋งอุ๋งอยู่ไหนไม่รู้ ตู้ไหนอ่ะ
มีคนแอบ มีคนแอบ
หนูเจอแล้ว อันนี้ปะคะ อันนี้ปะคะ หนูครบแล้ว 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 พี่หนูช่วย หนูช่วยยก หนูครบแล้ว
ว้าย เจอแล้ว หนูครบแล้ว หนูครบแล้ว หนูครบแล้วพี่ หนูครบแล้ว ไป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 หนูครบแล้ว
พอแล้วเหรอ
ครบแล้ว
โอเคค่ะมาเบลที่สอง
อ้าว
มาเบลที่สองค่ะ
หนูครบแล้ว หนูครบแล้ว หนูครบแล้วพี่ หนูครบแล้ว เดี๋ยวรอดูในเทปเลย
ใครเอากระจกไปไหน
เทปเลย พี่ไม่ได้เอาไปพูดจริง อันเนี้ยพี่ไม่รู้
ไหนกระจกอะ
กระจกเต็มแต่งตัว
พี่ ตอนนี้หนูยังขาดอีกอันนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาเจอกันหมดแล้วแต่ว่าหนูว่ายังไม่เจอ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามันอยู่ห้องนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็หาไม่เจอเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นอีกดีกว่าค่ะ อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว ใครแกล้ง
พี่เปล่า พี่เห็นแต่ว่าพี่บอกหนูให้ไปหาตรงนู้นเฉย
โดนแกล้งทุกอันเลย หนูไม่ได้แกล้งใครเลย หนูหนูโดนแต่คนแกล้ง อันนี้ของเขานี่ของเขาแอบแอบ
รอดูในเทปว่าใครแกล้งใครจริง
หนูแกล้งแค่พิมมี่คนเดียว หนูพูดแค่นี้แหละ
เอางี้เราเรารู้จากคนที่ได้ที่หนึ่งอ่ะ คนนั้นคือคนที่แกล้งคนเยอะสุด
ถูก หนูได้ที่โหลเพราะหนูโดนแกล้งเยอะสุดแค่นั้นแหละ โอ๊ยปวดหัวเลยอะ
เหนื่อยมาก
ทำไมมีเวลาแกล้งคนอื่นเยอะจังอะ เย้
เย้ เราเล่นเกมเสร็จแล้วนะคะทุกคน
เมื่อกี้ใครเข้ามาก่อนคะที่หนึ่ง
หนูเอง
คนที่แกล้งเพื่อนเยอะที่สุดค่ะคนนี้
จริงค่ะ
เย
ตอนนี้เราเฮ้ย
้
เราเรียงตามลำดับเลยค่ะ
จริงค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ
นี่นะคะ
ที่โหลค่ะ
หนูเป็นที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญจากอะไรไม่รู้ เพราะว่าเอาของเพื่อนไปซ่อนแล้วก็เจอของตัวเองในที่ซ่อนที่เอาไปซ่อนของเพื่อน
เขาเรียกว่ามา
ถูกต้อง
มากระดวงเออ
มากระดวง
ถูก
งั้นอยากจะเลือกห้องไหนดีคะที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเลือกห้องนั่งเล่นค่ะ
ห้องนอนค่ะ
ห้องแต่งตัวค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาตกแต่งห้องด้วยเฟอร์นิเจอร์จาก Koncept คอลเลกชันบลังก้าและชีชานะคะ เพื่อเพิ่มความอ่อนหวานและก็ความน่ารักให้กับห้องของเราค่ะ
และที่สำคัญนะคะทุกคนเฟอร์นิเจอร์ที่นี่นะคะ ใช้ไม้ อี วัน ที่ได้รับมาตรฐานปลอดภัยจากยุโรปเลยค่ะ ใส่ใจสุขภาพสุดๆค่ะสำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้นะคะ แพ้ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถไว้ใจที่นี่ได้เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปแต่งห้องกันต่อเลยนะคะทุกคน
ได้เลย
ได้เลยไปกันเลย
ไปกันเล ย
ตอนนี้นะคะหนูกำลังจะเริ่มแล้วค่ะทุกคนจะเริ่มคอนโดแมวของพิมมาก่อน จะชิงมาอยู่ในห้องนอน แต่ว่าหนูอยากไว้ท้ายท้ายเตียงค่ะ แต่ว่าหนูว่ามันยังเล็กไปอ่ะ เดี๋ยวหนูจะไปหาเฟอร์นิเจอร์ที่ ใหญ่กว่านี้ กัน นี่ อันนี้เหมาะ อันนี้เหมาะกว่า ว้าว หนูเป็นซูเปอร์แมน อ้าว ตอนนี้หนูกำลังหาเฟอร์นิเจอร์ที่หนูบอกทุกคนไปนะคะว่ามันควรอยู่ข้างๆน้องคอนโดแมว หนูเจอละ หนูไม่แน่ใจว่ามันจะพอดีไหมอะแต่ว่ามันก็ไม่ควรกว้างเพราะว่ามันจะเกินเสา เราลองไหมคะ เราเราเราเรียกพี่ๆเขามาลองได้ไหมคะ มีพี่สุดหล่อสองคนมาช่วยยกของนะคะ ขอบคุณมากครับ สำหรับหนูนะคะ เป็นคนที่อยู่คนเดียวที่กรุงเทพใช่ไหมก็เราก็จะไม่มีคนช่วยยกของแล้วเราก็เป็นผู้หญิงที่ตัวบางร่างน้อยนะคะ ก็จะยกของหนักไม่ค่อยได้ แต่ที่นี่นะคะ koncept นะคะ ก็มีบริการยกของให้ถึงที่เลยนะคะ ทุกคน มาใช้บริการได้นะคะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แล้วก็จะไปเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่จะเอาไปแต่งในห้องแต่งตัวของเรา พาพี่ชายสุดหล่อมาช่วยเรายกไปนะคะ เราจะเอาตัวนี้นะคะ ไปวางไว้ในห้องแต่งตัวของเราเป็นชั้นวางของ เอาอันนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เจอโต๊ะตัวหนึ่งที่มันตะโกนชื่อเราบอกว่าพิกซี่พิกซี่ตัวนี้ถูกต้องมากพี่ชายคะ ตัวนี้ค่ะ เราก็ เจอ ตัวนี้นะคะเป็นเหมือนเป็นตู้เก็บของแล้วก็เป็นทั้งลิ้นชักในตัว และอันนี้นะคะ
มันดูแบบว่าน่ารักแต่ว่าใช้งานได้จริงมากอะทุกคน แบบว่า functional แล้วก็ยังน่ารักมากนะคะ ถ้าเกิดว่าหนูเป็นเด็กที่แบบว่ากำลังจะสอบเข้ามหาลัยแล้วมีโต๊ะอ่านหนังสือแบบเนี้ยฟออีนอฟินอะ มันฟุบไม่ได้ด้วยอย่างเงี้ยเล็กเกินเราจะต้องไปใส่สำหรับอ่านหนังสืออย่างเดียว ห้ามขี้เกียจถูก อันนี้คือโต๊ะที่ถูกต้อง นี่แหละนี่แหละ หนูชอบอุ้ยหนูอยากได้เลยอะอันเนี้ย หนูชอบอะไรที่มันแบบว่ามีสีนิดนึงค่ะทุกคน ที่นี่มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงขายไหมคะ ถ้าวางปุ๊บ มีที่วางแผ่นเสียงปุ๊บปุ๊บ เปิดเพลงปุ๊บ จบ
แต่งห้องเสร็จแล้วค่ะทุก้คน
ได
เย้ นี่นะคะก็คือห้องที่พวกเราแต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ใช่
ซึ่งห้องที่เราแต่งวันนี้นะคะ ก็คือแนว Danish Pastel Style นั่นเอง
ใช่มีความมินิมอล แล้วก็มีสีพาสเทลน่ารักสดใสนะคะ
อ่าไหนแนะนำกันดีกว่าว่าใครแต่งโซนไหนยังไงบ้าง
เริ่มจากมุมนี้เลย
ขอพาไปตรงห้องนอนก่อนนะคะ
ครับ
มาจ้ะ มา
ก็
ผม
จ้ะ ยังไงจ๊ะ
คือชอบเตียงนอนอันนี้อย่างหนึ่ง เห็นแล้วอยากนอนมาก
มันนุ่มเหรอ
มันดูนุ่มมันดูแบบ
เตียงดูดเตียงดูด
และที่สำคัญนะ
อุ้ยนุ่มจริง
สิ่งนี้ไม่ดูดฝุ่นด้วย แบบไม่ไม่เก็บไม่เก็บฝุ่น
อ่าไม่เก็บฝุ่น
อุ้ยดีเลยหนูอยากนอนอ่ะ
ทำให้แบบ
เพราะว่าหนูเป็นภูมิแพ้ หนูจะได้ไม่แบบไม่คันไม่อะไร
ใช่ไหม ที่สำคัญมีที่ดักฝันด้วยค่ะ จะทำให้ฝันดีนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีสีพาสเทลหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราเหนื่อยๆมาแล้วกลับมาเจอสีที่มันค่อนข้างสดใสเนี่ย ก็จะทำให้รู้สึกความรู้สึกของเราสดใสขึ้น
อืม
ต่อไปค่ะเป็นโซน walk-in closet นะคะ
เห็นไหมล่ะ
นี่นะคะ ตรงนี้ถึงตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องแต่งตัวค่ะ
แต่งตัว
แล้วก็จะมีโต๊ะทำงานด้วย แล้วก็จริงๆ ตู้เสื้อผ้าอันเนี้ยมันมันมันแบบว่ามันเจ๋งมาก เพราะว่ามันเป็น soft close ค่ะ ทุกคนแบบว่าปิดไปแล้วไม่มีเสียง มันเงียบมาก
อ่า
แล้วมันก็นุ่มนวล แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถส่องกระจกตัวเองได้ด้วย
อืมมีกระจกในตัวเลย
ทั้ง ใช่เป็นตู้แล้วก็เป็นกระจกในตัวนะคะ
นี่น้องอิงโกะวาดคำว่าพิกซี่ด้วยน่ารักมาก
ใช่
อ๋อนี่เป็นโซนแต่งหน้า
ก็หนู ใช่โซนแต่งหน้า อันนี้ก็เอาดอกไม้ให้มันเป็นกิมมิคว่าแบบว่ามีความสดใสอะไรอย่างนี้
อืม โซนต่อไปนะคะ เป็นโซนที่พิมมาแต่งก็คือเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วแบบว่ามีโซฟา มีอะไรมาอยู่แล้ว แต่ว่าหนูไปหาหมอนมา match เพิ่มนะคะ เพื่อแบบว่าก็มีสีพาสเทลอยู่แล้วด้วย แล้วก็อยากเพิ่มลูกลูกเล่นให้มันแบบว่าดูป๊อปขึ้นมา ก็เลย
อ่า
เลือกสีที่แบบว่าสดใสขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นหมอนหรือว่าทีวีนะคะ จะทำให้แบบว่าห้องมันดูสนุกมากขึ้นนะคะ
ทีวีจิ๋ว
แล้วก็สิ่งที่หนูชอบในห้องนี้มากเลยนะคะ ก็คือตู้ทีวีอันนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าดีไซน์มันแบบว่าดูมินิมอลวินเทจ
ห้องเนี้ยดูเป็นเรานะ เพราะว่าพิกซี่อ่ะหนึ่งของเยอะ
เออ
ของเยอะแล้วพอมีตู้ที่มันเป็นตู้ทึบอะค่ะทุกคน
จริง
มันจะทำให้ห้องดูไม่รกมาก หนูอยากซื้อสิ่งเนี้ย
ไว้เลย
ไว้เลยแล้วไว้อยู่ด้วยกัน
ไม่เอางี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้พวกหนูขนของมา
มาอยู่นี่
คนมาอยู่นี่ละ
อยู่นี่ดีกว่า
วันนี้เป็นไงบ้างคะตั้งแต่มาเล่นเกมมาแต่งห้องกันเราให้เราฟังหน่อย
สนุกค่ะ แล้วก็หนูอะเป็นคนชอบแต่งห้องอยู่แล้ว เคยเคยมีช่วงหนึ่งที่ย้ายคอนโดใช่ไหมคะ แล้วก็กำลังแบบหาเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นมีความสุขมากเลยค่ะ แบบจะได้กลับมาอยู่ในห้องของเราอะไรเงี้ย เวลาเหนื่อยๆแล้วกลับมาเจอห้องที่เราตั้งใจแต่งห้องที่ทุกสิ่งคือสิ่งที่เราชอบหมดเลย
อืม อืม
มันแบบหายเหนื่อยมากค่ะ
สนุกตั้งแต่ตอนที่เล่นเกมแล้วค่ะ เหมือนเราได้กลับไป เล่นแบบการเล่นวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยเล่นวิ่งไล่แปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเล่นซ่อนหาหาของอะไรอย่างงี้ แล้วก็ตอนที่มาแต่งห้องก็รู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ ๆ ที่สสำหรับหนูค่ะ เพราะว่าหนูยังไม่เคยแบบว่ามีห้องเป็นของตัวเองอะไรขนาดนั้น แล้วก็ยังไม่ได้แบบเคยแต่งแบบจริงจัง แล้วก็ครั้งนี้ก็มาแต่ง ถ้ามีแบบว่าห้องที่เป็นสถานที่ของตัวเองในอนาคตก็คิดว่าน่าตัวเองน่าจะมีความสุขมาก
จริงๆ ส่วนตัวชอบชอบแต่งห้องมากเลยค่ะ แบบว่าอินกับพวกเฟอร์นิเจอร์ พวกของแต่งห้องมากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอมีโอกาสได้มาลองแต่งจริง ๆ ก็รู้สึกว่าสนุกค่ะ ไม่ไม่อยากกลับบ้านแล้วค่ะ อยากอยู่ที่นี่ มันคือการรวมทุกอย่างที่เราชอบแล้วเราตั้งใจแต่งอะไรเงี้ย
ที่เราชอบอืม
แล้วถ้าเรากลับมาแล้วเราเจอบรรยากาศแบบนี้มันก็คงแบบว่าได้พักผ่อนจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็บวกกับว่าได้มาแบบว่าลองเลือกตรงนี้เลยแบบว่าเดินหาตรงนี้เลยกับทาง koncept ใช่ไหมคะ ก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาครบครันจริงๆนะไม่ว่าจะแบบว่าจะเป็นเฟอร์ใหญ่เฟอร์เล็กเครื่องเล็กๆน้อยๆของแต่งห้องคือแบบว่าครบครันมากๆค่ะ
ใช่ เรียกได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวสามารถได้แบบว่าห้องหนึ่งห้องได้เลยค่ะทุกคน
ใช่ ห้องที่ว่าน่ารักแล้วนะคะ ของจริงต้องบอกก่อนว่าน่ารักกว่าในคลิปมากๆนะคะ พวกเราอยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ มาดูห้องที่พวกเราพิกซี่นะคะ แต่งกันเองกับมือนะคะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะ
ถูก
เข้ามาดูของจริงได้ที่โชว์รูมของ koncept นะคะ ที่ เอส วี Design Square ราชพฤกษ์ค่ะ จะได้เอาไปเป็นไอเดียให้เพื่อนๆแต่งตามกันนะคะ
ใช่
รับรองว่าแต่งตามได้ไม่ยากเลยค่ะ
ที่หนูบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์เมื่อต้นคลิปมันคืออะไรอะคะ
เซอร์ไพรส์ของเรานะคะก็คือห้องนี้เนี่ยเราจะมีของแจก
ฮะ
แจกห้องเหรอ
เรานะคะจะแจกเฟอร์นิเจอร์ค่ะทุกคนมีอะไรเราจะแจกให้หมดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะมาดูห้องของพวกเราพิกซี่นะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะที่เพจ koncept เลยค่ะ แล้วก็มาสนุกกันเยอะๆนะคะ
งานนี้นะคะพวกเราทั้งสามคนตั้งใจแต่งห้องนี้มากๆนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะยังไงพวกเราทั้งสามคนต้องขอขอบคุณ koncept ด้วยนะคะที่พาพิกซี่มาเล่นเกมสนุกๆแล้วก็ได้แต่งห้องสวยๆแบบนี้
เย
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่เราติดตามทั้ง
้
koncept แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ เพียง search ว่า Koncept Furniture ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะ ก็เพิ่งปล่อยเพลง Feed
Get set, go. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl.
สามารถไปรับชม เอ็ม วี ได้บน YouTube Lit Entertainment ค่ะ แล้วก็สามารถรับฟังได้ทุก Music Streaming เลยค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับ อี พี หน้านะคะ จะเป็นใครที่มารอแต่งห้องให้เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมรอติดตามได้ในรายการ
แต่งให้เธอ บ๊ายบาย